ไปทำงานเนาะ ไอเรา
เริ่มเลย
ไปขายเต้าหู้ แล้วก่อนก่อนได้เมียเพราะอะไร เพราะเสียงหมาหอนนี่แหละ เออไอเจ้าเจ้านายเมียเขาก็อยากกินเต้าหู้เนาะเขากินไอ้มังสวิรัตินะเขาก็ให้
วันวันนี้วันนี้มามาสุรินทร์นะมาสุรินทร์มา มา คุยกับน้องนะครับ ไอ้สมัยสมัยตอน เองไปอยู่ไอ้ซอยเสนาใช่ไหม
นั่นแหละ
เออ
ติดยานางติดติดทำยานางจุดก่อน
เออเออเออไปไปจีบไอ้นางที่ตอนอยู่เสนาดีกว่าใช่ไหม
นั่นแหละ
เออ
ก็ตอนนั้นมันตกงานแล้วก็ไปขายขนมแล้วก็เป็นเป็นยาม
ตอนแรกก็เป็นเป็น
เป็นยาม
เป็นเด็กเรียบร้อยนะฮะ
<laughs> จีบสาวไม่เป็น
จีบสาวไม่เป็น
เอาไปเป็นยามอะยายนางเขาขี่รถ
ไปไปขายกับไอ้ไอ้ทมใช่ไหมล่ะขายขายเต้าหู้
เข้า ขายคนละที่
แล้ว แล้วตอนหลังแยกรถมาใช่ไหมล่ะ
อืม
นี่พอเริ่มมีตังค์ก็ก็
มันมัน
ตอนไปคาราโอเกะตอนไหนวะที่หัดไปคาราโอเกะ ตอนนั้นไม่ได้ไปอยู่แฟลตสุนัขแล้วก็มาเช่าบ้านอยู่อะไรนะ
อยู่อมรพันเก้า
วันพันเก้าเออเออ
ลงท้ายอมรพันเก้ากับลุงคมเลย
แกใส่แกล่วงข้างล่างที่แกหาไม่เจอ
ไอ้ไอ้คนคาราโอเกะนี่มันท้ายท้ายแล้ว
สร้อยน่าจะล่วงมั่ง
อ๋อ ตอนนั้นเริ่มเริ่มมีตังค์แล้ว
ก่อนจะมาบ้าน
เริ่มมีตังค์ไอ้ติ๊บไปติ๊บ
โอ้มันเดือนเป็นแสนแล้วลุง
ไปติ๊บสาวคาราโอเกะ เมื่อก่อนขายเต้าหู้นะขายเต้าหู้เต้าหู้ทอดอ่ะ
ไอ้ตอน
ไอ้ไอ้ทมเขาขึ้นชื่อไงไอ้ทมไอ้ที่อยู่ดาวคะนองนะเสียทม
ตอนร้องเพลงนั้นนู้นมันขับวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีเพื่อนอยู่แถวลาดปลาเค้านะเขาพา
อ้อมไปขับวินตอนไหนวะ
ขับวังหินเหลา ขายขนมด้วยขับวินด้วยสารพัด
อืม เออ ตอนนั้นมีมุ้ยแล้วนะ
มีแล้วครับมีแล้ว มีไปอยู่ตอนหลัง
นาง ที่หลอกถามมันว่า ไปหัดติ๊บสาวคาราโอเกะตอนไหน
จำได้อยู่บ่ จำได้อยู่
มันบอกตอนนั้นเริ่มมีตังค์แล้ว
อืม ตอนที่ไปอยู่กรุงเทพน่ะเหรอ
โอ้ย เดือนหนึ่งมันได้เป็นแสนจริงๆนะช่วงขาย
ตอนที่อยู่กรุงเทพเนี่ยเงินเยอะ
มังสวิรัติ วันละหมื่นสองหมื่นอ่ะ
ได้เงินสี่ห้าหมื่นก็หาย
เออหน้ายิ่งหน้าเจใช่ไหม
แล้วได้อะไรบ้างป้า
ครับนะเดือนตุลานั่นแหละ
ตกลงได้อะไรบ้าง
เมื่อเมื่อก่อนขายขายแถวเสนา
วันละสองหมื่นวันละสองหมื่นกว่าก็มี
อืม อืม
ขายสามคันรถอ่ะ ไอ้คิดมันไปอยู่ขายด้วย
อ๋อไอไอคิดไอคิดไปช่วยนะ
ครับแล้ว ลูกยายท้ายคู่หนึ่งไอ้คิดคู่หนึ่งแล้วก็น้องสาวเขาคู่หนึ่งผมแล้วก็ยายนางโอ้ตั้งหลายสาย
เออตอนนี้แถวเสนาเอ๊ะมันมีเจ้าหนึ่งนะที่นามสกุล
ไปจอย ยายนาง
เพื่อนหนูเหรอ
จอยมันเซ็งจากผมนี่แหละ
ขายอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้ยเขา
อยู่โคราช
แต่น้ำจิ้มไอ้ทมมันจะอร่อยนะ
โอ้เขาทำจนหลับตาทำ
โอ้ลุงทมแก
ซื้อแถว
เลยแล้ว
ระดับ
กิโลแปดไม่อร่อย
เนี่ยเหรอ
มันทำจนมันชินหมดแล้วครับ
มันจะจืด
ไม่อย่างผมนะมันรู้หมดแล้ว
ใส่ไม่เข้มข้น
อืมใช่ใช่ไม่เข้มข้น
ใช้
ใส่เขากลัวแต่หมด
ใช้น้ำส้มยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
แล้วก็เคี่ยวน้ำจิ้มไม่ได้ลุงทมแกเคี่ยวจน
ใช่
เที่ยวเจ็ดแปดชั่วโมงอะป่ะ
นั่งเคี่ยวจนแบบ
จริง
แต่ลูกค้ามันก็
เที่ยว
จนใสเจ้าอ่ะลุงทม
ใหญ่ๆเลยแล้วก็ขายหลายๆวันมันไม่เสีย
ลูกค้าติดลูกค้าเยอะทมสบายเก็บค่าเช่า
จ้ะแกเคี่ยวจนมัน
เก็บค่าที่จอดรถก็เดือนละสี่ห้าหมื่นแล้ว
นี่คือสบายใจลุงทมดูผ่อน
ไอ้เล็กเอ้ยดู
ดูผ่อนบ้านที่สองปีเสร็จเลยไม่ถึง
มันมีบ้านกี่หลังเนี่ย
ดูดูกบมันขึ้นมาตัวเบลอเลยนุชเอ้ย โอ้ย
ก็
ทอดกระเทียม
แต่ตอน
เหนียวป่ะอันนี้ไม่ใช่กบกิน
เอากินแต่เนื้อ
สัมภาษณ์เสียโพกเลยว่าอะไรยังไง
อ่า
อันนี้อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หมดเลย
<laughs> ตอนนี้สบายแล้ว
อ๋อพ่อพันธุ์มัน
หลุดหนี้หลุดสิน
จ้าอันนี้พ่ออันนั้นแม่นะ
เมียเสีย
อ๋อแยกกัน
จ้า เอาเพาะเสร็จก็เอาออกมาไว้นี่เพาะลูกมัน
เอ้แต่แต่แต่ มันก็เป็นคน
ลูกมัน ต้องมาแยกไว้
ดีนะน่ารักว่าเมีย
พอมันออกไข่ก็
เมียทำงานหนักนะ
โอ้
นี่เมีย
เมียทำงานหนักมันจะหาผู้ช่วยให้เธอ
อ๋อไม่เอาหรอกลุง
อ่า
เอ อหาผัวที่นี่หาได้ที่ไหน
เออ
ถ้าไม่บุญรอดกับรอบคอบเนี่ยไม่ได้เลย
ไม่เอาเด็ดขาดเลยเอามาก็ มาขอแต่เงินกลับบ้านขอแต่เงินกลับบ้านเอามาทำอะไร
เอ
อะไรก็ยัง
อ
อะไรก็ยังไม่ช่วยจะเอาไปแล้ว
พี่ยังคิดไม่ได้เท่ามันเลย
ชอบใจ
เนี่ยนะ
คิดมาแล้วเชียวว่าจะไม่เอา
แหมเอามาช่วยยายนางยายนางทำเกือบตายได้ร้อยเดียว
เอาละ
เขามาไม่ถึงชั่วโมงได้ไปพันหนึ่ง
เอ
โอ้
ออย่างนี้ลำเอียงนี่หว่า
จะเอามาทำอะไร
เออ
เว้ยในค่าลิปสติกไหนจะค่าอะไร
ขายปลาอัดปลาทั้งวันได้ร้อยเดียวแหม
เออ ไอ้นางเคยใช้แป้งอะไรถูกแป้งแป้งอันนู้นใช้เม่นแต่เอ็มเว
นี่ขวดน้ำอยู่นี่ ไอ้ยิ้ม
ไออารมณ์ดีไว้เด็กคนนั้น หัดถ่ายรูปหล่อนะ
ไอ้ยิ้ม
อาใจ
หายนั่นแล้วเหรอ
เอาหัวเราะอะไร
เออล็อกกันหน่อย
ไอ้หัวเราะหน่อยหัวเราะหน่อย ไอ้หัวเราะใส่ปูหน่อยสิ แล้วก็มอง
ไม่หัวเราะเลย
ทำให้มันตกทำให้ตลก
ตาดำเขาเยอะเนาะ
ใครมาอีกเนี่ยนะ
จ้า
ลูกค้ามารับทรัพย์ไปรับทรัพย์
เดี๋ยวเรา
อยู่เฉยๆได้วันละสี่ห้าพันมาแล้วไม่ต้องไปซีเรียส
เอาเงินมาให้
อืม
ต้องไปขอเขา
เอาแล้วเก็บตังค์ตอนไหนเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเขา
เขาเดินไปเก็บใช่ไหม
ครับ
นี่เขาบอกมาตรงที่เขาบอกมาเล่นแล้วแต่ไปดูก่อน ไปหาพวกหา
ขับมาเล่นแล้วก็ขับกลับ
จ้า
ถ้า เขาตกเอาปลาเขาเอามาให้เองเงิน
ได้แต่เสาร์อาทิตย์แหละป้าวันธรรมดาก็เงียบก็ไม่อย่างว่า
เออก็ยังดี
จ่ายตังค์ตรงไหนลุงนี่แหละลุงแก่ๆนี่แหละ
วันธรรมดาบอก
แดดแดดมันเริ่มไล่มาแล้ว
ปลาเชื่อไหม แต่ก่อนน่ะ หน้าดำคำเครียดเราทำปลาคนเดียว
อืม
แล้วพวกผู้ดีเขามาซื้อลูกปลา แล้วยายนางแกก็ไม่เปื้อนไม่อะไรแกก็อยู่ขายลูกปลาเนาะ เออพอวันวันนั้น
แล้วคุณน่ะนอน
เขามาก็ถามว่าเท่าแก่
อืม
เจ้าของบ่ออยู่ไหน
อืม
ผมก็ชี้ไปหาเมีย
<laughs>
เออพอพอวันหลังมา ผมก็มาขายลูกปลา เขาก็คิดว่าเป็นลุง
ลูกน้อง
ลูกน้อง
เท่าแก่อยู่ไหนเท่าแก่ผู้ชายน่ะเมียก็ชี้ว่านี่ไง โอ้ยเขาตกใจน่ะ เออคือเขาเห็นเราแบบทำงานหนักเขาไม่คิดว่าเป็นลูกเป็นเท่าแก่เป็นเจ้าของฟาร์ม
ได้มาจาก ได้มาจาก
เราก็ไม่มีผู้ช่วยอย่างนี้แหละจ๋าให้เขาไม่เอาเลย
ไม่ไม่ชอบใจ
โอ้
กูเองชอบใจเนาะ
ลุงเชื่อไหมมาซื้อปลาดุกห้าหมื่นบาทอย่างเงี้ย
ใช่ไหมหนูเชื่อ
แล้วลูกปลานะ
ครับซื้อไปเลี้ยงให้ตะเข้กิน
อืม
ฮะ
เลี้ยงไว้ให้ตะเข้มันจะพุกกิน
แกะกันไปกันวางตรงไหนต้องไปลูกเด็ก
จากจังหวัดไหนฟาร์มจระเข้
เนี่ยสตึกเนี่ย
อ๋อบุรีรัมย์แล้วเนี่ยนะอืม
โอ้ ยอะไรจะ
โอ้ไอเราก็เนาะ
ฝาแฝดกันบัตรประชาชนเลยป้าทำไมทำได้
มันได้เงินมันก็ดีใจมันก็แบกปลา
เออ
โคนก็ติดมันก็เปียกอย่างเงี้ยอยากขาย
เออ
ถ่ายใบเดียวจบเลยนะ
มันได้เงินห้าหมื่นเนาะแต่ก่อนนะ
เออเออเออ
ว่าไอเขาก็ภูมิฐานที่เขาขับรถไอ้นี่แหละรถแวนมา
อ่า
มาปุ๊บ
เรียนไก่
เป็นยังไงล่ะก็วันวันหลังก็ถามแล้วแหละก็ถามแต่ว่าชี้ไปหาเมียว่าเป็นเท่าแก่
อืม
วันหลังมาเขาก็ถามเมียว่าไหน ไอ้เท่าแก่ผู้ชาย เมียก็ชี้หาไอ้ลูกน้องนี่ โอ้ยเลยปิดเขาไม่ได้ เราเรียกเรียกร้องความสงสารไงเออให้เขา
มองไก่หัวเราะ
ไม่เคยเห็นหรอก
อยากช่วยซื้อปลา
ไม่เคยเห็นไก่
เคยเห็นหมามั้ง มอง
ก็ปลาตัวละบาท
มองหมา
เห็นแต่รถ
เล็กนิดเดียวเนาะ
ทีมองไก่ที
กับคน
เออ
แล้วมันห้าหมื่นตัวห้าหมื่นบาทก็ใส่
เด็กหลังเขา
อะไรวะ
ครึ่งรถก็ได้เงินห้าหมื่น
อืมอืมอืม
กบยังเคยขายได้เงินเป็นแสนแบงแข็งกบ แบงพันแหละ โอ้แม่แม่กบห้าหมื่นลูกกบห้าหมื่นอย่างเงี้ย กบตัวละห้าบาทหมื่นตัวก็ห้าหมื่น
ไก่คนโง่ ถ้าหมาไม่กัดก็ไม่ได้กิน
อืม
นอกจากหมากัดถึงจะได้กิน
ตรงนี้ฟาร์มลุงอ่าโพกนะครับลุงโพกรอบคอบนะครับก็ นอกจากมีบ่อปลาแล้วจะมีกบเดี๋ยวผมจะพาไปดู
ตัวเท่าน่องนะ
กบตัวเท่าน่องกบยักษ์กบยักษ์ เดี๋ยวไปถ่ายด้านนู้นย้อนแสง นี่นะครับมีพ่อพันธุ์กบนะครับพ่อพันธุ์กบนะครับ ก็ถาม น้องว่าเวลาฝนตกมันก็ร้อง เป็นดนตรีกบเลยนะครับ เออ เดี๋ยวจะ ขยายให้ดูนี่ครับ เขาต้องตากแดดฮะตากแดดถ้าถ้าไม่ขึ้นมาตากแดดมันจะ จะจะขึ้นราไอเชื้อราเชื้อราเชื้อราก็จะตาย เนี่ยตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ กบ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  อบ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 กบก็ไอไอตัวใหญ่ๆนะครับตัวใหญ่ๆที่ท่านเห็นนะตัวเมียนะตัวเมีย ตัวเมียนะตัวใหญ่ท้องท้องท้องป่องไข่น่าจะไข่ ตัวผู้ตัวเล็กนะตัวเล็กนะครับ อันนี้อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัว สมัยก่อนนะครับก็เวลาฝนตกก็จะ ไปส่องกบก็จับจับ เวลาฝนตกพรำๆมันก็จะ จับคู่กันเป็นคู่ๆนะครับ ฝนตกเนี่ยไม่หนีเลยนะไม่หนีเลย มันจะเชื่องนะครับ แต่ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยไม่ได้เลย ก็บรรยากาศอ่า บ้านๆนะครับตรงนี้ก็อยู่ห่างตัวเมืองสุรินทร์ห้าหกกิโลนะครับ สมัยก่อนไม่มีราคาที่ไม่มีราคา เดี๋ยวนี้ไร่ละ สองสามล้านสองล้านสองล้าน ความเจริญขยายมานะครับ แพงกว่าแถว แถวโซนสระแก้วปราจีนเนี่ยผมไปเดิน รีวิวขายที่นะครับก็ยัง เป็นโฉนดนะไร่ อันนี้กับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะตัวใหญ่ ที่ตัวใหญ่ เดี๋ยวผมจะมีให้ดู เนี่ยบางคู่เขาก็ประกบกัน เขาขึ้นทับกันอยู่ นี่นี่คู่นี้คู่นี้คู่นี้ เดี๋ยวมีลูกลูกออสเดี๋ยว เจ้าของฟาร์มก็มีลูกออสด้วยลูกออสหมกฮวกหมกฮวก ฟาร์มลุงโพกก็เป็นเกษตรกร ดีเด่นเคยได้อันดับสามของประเทศนะฮะ อันดับสามของประเทศนะครับก็มีตรงนี้มีพัน พันปลา พันปลาพันกบ พันปลาพันกบ เนื้อที่เบ็ดเสร็จก็ยี่สิบไร่ อันนี้ลูกออสอะพวก
ครับเดี๋ยวมันขึ้นอย่างนี้ ทำไมแห้
เอาเวลาเวลา
อีกสองอาทิตย์ก็เป็นกบ
แล้วแล้วเอาเวลา ไข่มันมายังไง
ไข่กระเพาะเอา
พอเรามาปล่อยนี่
ไข่ให้มันไข่ในนี้แล้วก็เอาไม่ออก
อ๋อเอาไข่ในนี้
ครับ
อ่ามีเทคนิควิธีทำ
ฟัก มีขั้นตอนในการเพาะ
ต้องปล่อยน้ำหลอกอะไรทำให้ฝนตกอะไรอย่างงี้ป่ะ
ทุกวันใช้ซุปเปอร์เฟกเร่งเลย ใช้ฮอร์โมนเร่งเลย
อ๋อใช้ฮอร์โมนเร่งนะไม่ต้องหลอกนะ
เดี๋ยวมันจะขึ้นเนี่ยนะขึ้นแล้ว ขึ้นเยอะแยะ
เอามันก็ตายก็มีนี่ว่ะ
อ๋อมันธรรมดาครับ
อ๋อนี่มันกิน
มันกัดกัน
แล้วพอเป็นลูกแล้วเอาไปเก็บอีกที่หนึ่งใช่ไหม
ใส่กระชังครับถ้าไม่ใส่กระชังเอาอันนี้ปูไปมันกระโดดขึ้นอันนี้แหละ
อืม
พวก
อันนี้เป็นเป็นลูกออสอยู่นะฮะ หมกฮวก ภาษาลาวเขาเรียกหมกฮวก ก็ ถ้าหาตามธรรมชาติเขาก็มาหมก หมกเป็นกับแกล้มอย่างดีเลยนะครับ บางบางคนเขาก็
ไปทำไส้อั่วได้
ทำทำขายได้ไหมถ้าเราไม่ต้องปล่อยโตใช่ไหม
เขาปรุงเครื่องแล้วก็ยัดไส้เทียมเลย
เออเออ
แล้วก็ไปอบ ไปอบไปย่างก็ได้
หมกฮวกเพลงอะไรหมกฮวกดัง <laughs> เอาหมกฮวกไปฝากป้าเนี่ยคือลูกออสนะฮะลูกออสนะครับ ก็ลูกออสกบลูกออสอึ่งอะไรเงี้ยฮะแต่ถ้าไปทะเลทะล่าลูกออสลูกออสคางคกตายเลยนะครับ <laughs> ไปเจอฮวกคางคกเลยเรียบร้อยเลย
ลูก ลูกกบ
อืม
บอกประมาณ
กี่วันมาเป็นกลายเป็นลูกกบ
สามถึงสี่อาทิตย์ครับ
สามสี่อาทิตย์ก็จะเป็นลูกกบมีขามีขาสี่ขาแล้วก็
หางยุบ
เอาไปเก็บเอาไป เอาอนุบาลอีกอีกบ่อใช่ไหม
เป็นกระชังใส่กระชังกระชังเลย
ใส่กระชังกระชัง
ครับถ้าเขาเลี้ยงอย่างนี้ก็ได้
แล้วแล้วที่เขาซื้อไปเลี้ยงต่ออ่า
ใส่กระชังครับ
กี่ พอสี่ขาก็ไปเอาต่อได้เลย
ครับ
ลูกเท่าไหร่
จากบาทสองบาทแล้วแต่เล็กใหญ่
บาทสองบาท อ่ามีมีพันกบนะฮะอ่าบ่อลุงโพกเนี่ยพันกบแล้วก็อ่าพันปลาปลามีปลาอะไรมั่ง
นินในตะเพียนยี่สกนนจันทร์ครับ
นินในตะเพียนยี่สกนวลจันทร์
ครับมันอยู่ตามบ่อต้องไปดูข้างห่น้า
อาราคาราคา
ต้องไปดูข้างหน้าครับ
ไม่เอาเข้าๆร้อนแล้วคุกกี้จะเดิน
ราคา
บอกราคา
ตั้งแต่สิบตังค์ยันตัวละบาท
สิบตังค์ยันตัวละบาทถ้าท่านใด เปิดช่องลุงช้างแล้วอยากจะได้พันนะฮะโทรโดยตรงเบอร์อะไร
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าสาม
สองห้าสาม
ศูนย์สามเก้าหก
ศูนย์สามเก้าหกอีกทีหนึ่ง
ศูนย์แปดหกสองห้าสามศูนย์สามเก้าหก
ศูนย์แปดหกสองห้าสามศูนย์สามเก้าหก
เบอร์ลุงโพก
เบอร์ลุงโพกนะครับ ปลามีหลากหลายชนิดนะฮะโทรมาถามเอาเองนะครับ
ปลาน้ำจืดทุกชนิดตามสั่ง
ปลาน้ำจืดทุกชนิดตามสั่งนะครับก็เป็นฟาร์มเป็นฟาร์ม
โภคภัณฑ์ฟาร์ม
โภคภัณฑ์ฟาร์มนะครับเป็น เกษตรกร ตัวอย่างของจังหวัดสุรินทร์ด้วย
ลุงลุงต้องไปถ่ายป้าย
อ่าอ่า
ป้ายศูนย์เรียนรู้มันจะมีเบอร์โทร มีเบอร์สองเบอร์ แล้วเขาก็จะดูเบอร์เนี่ยนะ อันนี้ป้ายเนี่ยอธิบดีมาคุย
แล้วไก่ชนนี่ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ครับไอ้คนเป็นอาชีพเสริม
ไก่ชนอาชีพเสริมของลูกชายนะครับลูกชายนะครับ เอ่อลูกชายลูกชายไอ้ที่ สุรินทร์ เอฟ ซี พี่ดาวยิงชื่ออะไรนะ
อันนั้น
ไอ้จา
ปิยะเจ
ไอ้เจไอ้เจคนคน
ปิยะรถ
ไอ้เจคนสุดท้องใช่ไหม
คนกลาง
ไอ้เจคนกลางอ่าที่ไปเกิดที่ฝัดสุนัขอ่ะนะ
ครับ
นี่นะอ่า
เอฟ ซีสุรินทร์
ก็ไอ้ไอ้เจเนี่ยเป็นอ่าเอฟ
เอฟ ซีสุรินทร์
ถ้าแฟนฟุตบอลนะเป็นดาวยิงเลย เนี่ยนะครับศูนย์บริการเรียนรู้อาชีวศึกษาสาขาประมง โภคภัณฑ์ฟาร์มนาย วิโภครอบคอบนะครับ วิทยาลัยการอาชีพปราสาท อ๋อของของปราสาทใช่ไหม
ไม่อันนี้ตอนผมศึกษาอยู่
อ๋อไปเรียนนู่นใช่ไหม
ครับไปเรียน
เบอร์เบอร์ที่ติดต่อได้นี่เบอร์เดี๋ยว
ในสองเบอร์
ศูนย์แปดหกฮะ
สองห้า
สองห้าสามศูนย์สามเก้าหก ศูนย์เก้าแปดสองสองศูนย์หนึ่งศูนย์สามแปดนะฮะจำหน่ายพันธุ์ปลาพันธุ์กบอ่าจบจบ จบถ้วนทุกกระบวนความนะครับอ่า ฝากไว้เลยนะครับเบอร์โทรนะครับ นี่ครับนายวิโภครอบคอบ หนึ่งหนึ่งทับหนึ่งเจ็ดเอ็หนึ่งหนึ่งทับสิบเจ็ดหมู่สิบสามตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ครับท่านใดที่เป็น เกษตรกรนะอยากได้พันธุ์ปลานะครับ เจ้าของใจดีต่อรองราคาได้ นะครับโทรมาเลยนะครับโทรมาเลย ลดแลกแจกแถมเลี้ยงอาหารเที่ยงด้วย <laughs> นะครับโทรมาได้นะครับ จากช่องลุงช้างเฉยๆนะครับฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ ฟาร์มน้องชายผมเองอขอบคุณครับสวัสดีครับ